มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันทางสังคมที่เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้ก้าวทันกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันระดับสากล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางที่มุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนระดับสูง ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ที่คำนึงถึงผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อสร้างบัณฑิตที่มีศักยภาพทั้งด้านวิชาการวิชาชีพและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพในการวิจัย ก่อให้เกิดองค์ความรู้นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ที่เอื้อประโยชน์ต่อแวดวงวิชาการชุมชนและสังคม ด้วยความมุ่งหวังให้ผลงานวิจัยและองค์ความรู้แขนงต่างๆได้นำไปใช้ในการแก้ปัญหาของประเทศอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจึงดำเนินภารกิจหลักด้านการปรับแปลงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมแก่การพัฒนาประเทศ และขยายผลสู่การให้บริการวิชาการเพื่อเป็นสถาบันคู่เคียงและเป็นที่พึ่งของสังคมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชนอย่างกว้างขวาง ก่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีได้มากยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้หล่อหลอมให้บุคลากรและนักศึกษาดำเนินภารกิจด้วยความตระหนักถึงความรับผิดชอบขององค์กรที่มีต่อชุมชนและสังคมในทุกบริบท รวมถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กร การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดี เพื่อให้เยาวชนได้ร่วมกันทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม และสืบสานมรดกล้ำค่าของแผ่นดิน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมในเชิงทางวัฒนธรรม เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมจากนานาชาติ และขานรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อัตลักษณ์อันโดดเด่นในด้านต่างๆของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ถือเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้ดำเนินภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการพัฒนาแบบก้าวกระโดด สู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นแนวหน้าในระยะเวลาอันรวดเร็ว ยี่สิบเอ็ด ปีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มุ่งมั่นเป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้ที่เป็นเลิศ เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นที่พึ่งของสังคม และเป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืน